ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ My M Profile รายการที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับประวัติตัวละคร หนัง หรืออนิเมะ เรื่องใดก็ตามที่น่าสนใจ แต่เนื่องด้วย MYMT Hero ได้มี Subscriber ครบ หนึ่งพัน Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงจะมีครบมาสักพักแล้วก็เถอะ ในวันนี้ผมเลยจะพาทุกท่านมารู้จักกับช่องนี้กันให้มากขึ้นดีกว่าครับ และในวันนี้ My M Profile จะนำพาทุกท่านย้อนดูจุดเริ่มต้นกว่าจะมาเป็น MYMT Hero ช่อง YouTube เล็กๆ ที่เริ่มต้นมาจากความชอบ โดยจุดเริ่มต้นนั้นต้องย้อนกลับไปนิดหน่อย ตรงที่ก่อนจะมาทำช่องนี้ ผมเคยทำช่อง YouTube อื่นมาก่อน แต่ด้วยคอนเทนต์ที่มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ซ้ำซาก บวกกับคอนเทนต์ที่เต็มไปด้วยความจับฉ่าย ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่สามารถบอกได้ว่าช่องนี้กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ผมเลยตัดสินใจที่จะปิดช่องนั้น และมาเริ่มต้นใหม่ในช่องนี้แทน และคลิปแรกในช่อง MYMT Hero ก็คือ รีวิว ดี เอ็กซ์ ดงบัสเตอร์ อุปกรณ์แปลงร่างประจำซีรีส์ อวตารโรเซนไตดงบัสเตอร์ส ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการรีวิวแบบที่ผมไม่พูดอะไรลงไปในคลิปเลย เพราะผมได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปรีวิว ดี เอ็กซ์ ของช่องรีวิวของคนญี่ปุ่น ช่องหนึ่ง ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้พูดอะไรลงไปในคลิปเลยแม้แต่น้อย เขาเพียงแค่ถ่ายวิดีโอและนำเสนอให้เห็นลูกเล่นของ ดี เอ็กซ์ ดงบัสเตอร์ ก็เพียงเท่านั้น โดยทีแรกผมตั้งใจจะให้ช่องนี้เป็นช่องรีวิวของเล่นด้วยซ้ำ แต่พอมานึกย้อนดูดีๆแล้ว สถานะของผมก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะซื้อ ดี เอ็กซ์ มารีวิวได้บ่อยๆ ผมเลยตัดสินใจที่จะลองเพิ่มคอนเทนต์ภายในช่องดู ซึ่งคอนเทนต์ที่เพิ่มมาก็คือ ณศูนย์พัฒนายานอวกาศ เอส อาร์ ซี มนุษย์ได้พยายามอยู่ร่วมกับสัตว์ประหลาดอย่างสันติสุข โดยการส่งสัตว์ประหลาดไปยังดาวเคราะห์ที่อาศัยได้ในอวกาศ เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าการพัฒนานี้จะต้องเจอกับอุปสรรคไปบ้าง แต่ก็มีเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาก็จะไม่ยอมแพ้และท้อถอย จนได้พบกับปาฏิหาริย์ เด็กหนุ่มคนนั้น คือฮารุโนะมุซาชิ พระเอกของเรานี่เองครับ สปอยหนัง อุลตร้าแมนคอสมอสปะทะอุลตร้าแมนจัสติส The Final Battle สาเหตุที่ผมเพิ่มคอนเทนต์สปอยหนังเข้ามา ก็เพราะว่าผมได้รับคำแนะนำมาจากอาจารย์ตอนที่ผมเรียนม.ปลาย และผมเองก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีนะ ผมก็เลยลองทำดู และอีกอย่างช่วงนั้นเป็นช่วงที่อุลตร้าแมนเด็กเกอร์ The Movie ภาค Journey to the Beyond ได้มีการเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งโปสเตอร์และบรรยากาศหลายอย่างภายในเรื่องก็มีความคล้ายคลึงกับ The Movie ภาคนี้ของอุลตร้าแมนคอสมอสอยู่พอสมควร ผมเลยตัดสินใจที่จะสปอยภาคนี้ให้ทุกคนไปนึกย้อนดูว่ามันมีอะไรที่คล้ายกับภาคนี้บ้าง ซึ่งผลตอบรับที่ได้มันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมในตอนนั้นค่อนข้างมีความสุขมาก เวลาที่คนดูมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น หรือแสดงความรู้สึกหลังดูคลิป ซึ่งคลิปหลังจากนั้นที่พอจะให้ความรู้สึกแบบนี้กับผมในช่วงแรกของการทำช่อง ก็คงจะเป็นคลิปนี้ หลังจากที่พูดชื่อของอายาโนะออกมานะครับ มุซาชิก็เกิดอาการเขินๆนิดหน่อยนะครับ ฟูบุกิก็บอกว่า เอาเถอะน่าก็ไม่เจอกันตั้งนานแล้วเนาะ ไปหาซะหน่อยซะดีกว่ามั้ง ก่อนที่ฟูบุกิเนี่ยเขาจะเดินจากออกไปนะครับ แต่จู่ๆนะครับผมก็มีเสียงปริศนานะครับผมเรียกมุซาชิด้วยชื่อของอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับผม และถามคำถามบางอย่างกับเขานะครับ เขาจึงหันไปในทันทีนะครับ เจ้าเชื่อในตัวมนุษย์มากกว่าสันติสุขของจักรวาลงั้นเหรอ อุลตร้าแมนคอสมอส นั่นคือคำถามที่ผู้หญิงคนนี้นะครับผมถามมุซาชินะครับ ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะวาร์ปหายไปเลยนะครับ หนึ่งเลยนะครับผมเส้นเรื่องที่ชัดเจนนะครับผม คือไม่จำเป็นต้องเป็นละหนังไรเดอร์กับเซนไตก็ได้นะผมหนังทุกเรื่องบนโลกนี้นะผมคุณต้องมีแบบว่าหลักๆเลยคุณต้องมีเส้นเรื่องที่มันชัดเจนนะผมเพื่อให้คนที่มาดูเนี่ยได้รู้ว่าหนังเรื่องนี้มันพยายามจะเล่าอะไรกับคุณนะครับผมแต่ว่า ซูเปอร์ฮีโร่เซนกิเราเลือกที่จะ แหกไปมากกว่านั้นก็คือการที่เขาไม่มีเรื่องอะไรที่มันเป็นเส้นเรื่องอะเส้นเรื่องที่มันชัดเจนมันไม่มีนะครับ มีผมคนเดียวใช่ไหมที่เกลียดหนังเรื่องนี้ซูเปอร์ฮีโร่เซงกิ คือคลิปที่ผมมารีวิวแบบดุเดือดเลือดพล่าน ซึ่งผลตอบรับมันก็ค่อนข้างไปในทางที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผมในช่วงแรก และมันก็เป็นคลิปที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะรีวิวหนังออกมาเป็นข้อๆ โดยการแบ่ง part เป็นข้อดีและข้อเสีย ซึ่งในตอนนั้นผมตัดสินใจที่จะแบ่งข้อดีข้อเสียออกมาประมาณ สามถึงห้า ข้อ และในบางครั้งก็อาจจะมีข้อน่าเสียดาย ซึ่งข้อน่าเสียดายที่ว่าก็คือจุดที่หนังทำได้ไม่ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ ซึ่งมันก็จะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อ และการรีวิวของผมก็มักจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งการมาของคลิปนี้ ความรู้สึกที่ผมได้ดูนี่แหละนาโนฮะนะครับสาวน้อยเวทมนต์นาโนฮะผมรู้สึกว่าเฮ้ยสาวน้อยจอมเวทอ่ะป๊อบไม่เคยคิดมาก่อนว่าสาวน้อยจอมเวทแม่งจะเนื้อหาหนักหน่วงเหมือนอนิเมะแบบอนิเมะดราม่าสักเรื่องหนึ่งที่ที่เราดูกันในทุกวันนี้ผมบอกเลยเนื้อหามันมันมันไม่เก่านะเว้ยผมถ้าถ้าเอาส่วนตัวผมนะมันคนอื่นอาจจะมองว่าเก่าหรืออะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเอ้ย รีวิวมาโฮโชโจลิลิคอลนาโนฮะสาวน้อยเวทมนต์นาโนฮะ ช้าแต่ละเอียดเลยทำให้ซึ้งน้ำตาแตก คือมันก็มีหลายคลิปเลยที่ผมมักจะพูดไปเรื่อยๆแต่นี่น่าจะเป็นคลิปแรกเลยที่ไม่ได้มีการแบ่งหัวข้อเวลาพูดเช่นข้อดีข้อเสียและข้อน่าเสียดาย แต่ช่วงเวลานั้นผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวนานมากเพราะช่วงเวลานั้นผมเองก็มีการหยุดทำ YouTube ไปช่วงหนึ่ง และพอกลับมาทำมันก็เลยอาจจะมีพูดช้าหรือติดขัดจนทำให้คลิปมันดูน่าเบื่อไปบ้าง ผมเลยดู YouTube เพื่อหาแรงบันดาลใจมาคิดคอนเทนต์ลงมาในช่องนี้ ซึ่งผมเองก็ไปเจอช่องของคนเกาหลีช่องหนึ่งที่ทำคลิปเกี่ยวกับไรเดอร์ มันก็เลยเกิดมาเป็นคลิปนี้นั่นเอง เฮ้ยมีแฟนๆเขาไปตั้งจับเวลาเลยแบบกี่นาทีอะไรเงี้ย อันเดี๋ยวให้ดูดีไซน์ชัด
แต่ไม่สะท้อนตัวร้ายนะเพราะตัวร้ายที่คือ
เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ชัดเดี๋ยวให้ดูฉากสูอ่ะดีไซน์เป็นไง
ชอบหมด
นี่เอาชอบตรงไหนบ้าง
ชอบหมด แต่ให้มากสุดก็ชอบหน้ากากเหมือนเดิม
นี่
ชอบดาบเหมือนเดิมสีสีสวย
เมื่อผมให้เพื่อนที่ไม่เคยดูไรเดอร์มาดูฉากแปลงร่างของไรเดอร์ยุคเรวะ หลังจากคลิปรีวิวมโฮโชโจเรดิคอลนาโนฮะผมก็เข้าสู่การเป็นนักศึกษาอย่างเป็นทางการ ทำให้ผมห่างหายจากการทำคลิป YouTube ไปสักระยะหนึ่งบวกกับช่วงนั้นที่มีการทำโปรเจกต์ final แล้วด้วยยิ่งทำให้เวลาว่างในการทำคลิปของผมมันยิ่งน้อยลงไปอีก แต่ก็ต้องขอบคุณช่อง YouTube ช่องนั้นแหละเลยเกิดมาเป็นคลิปนี้ คือช่วง final ผมต้องใช้เวลาอยู่กับเพื่อนก็เลยชวนเพื่อนมาอัดคลิปด้วยซะเลยและผมก็ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะแบบไอการที่เอาคนที่ไม่เคยดูไรเดอร์เนี่ยมาดูไรเดอร์ แฟนๆโทคุอย่างเราก็คงจะมีความสุขตรงที่ตรงที่เราจะได้เห็น react แปลกๆหรือความเหวอความว้าวความอะไรต่างๆที่มาจากเพื่อนที่ไม่เคยดูไรเดอร์มาก่อนนั่นเอง และผลตอบรับของคลิปนี้ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและอาจจะเป็นเพราะคลิปนี้เลยทำให้มีคนรู้จักช่องของผมมากขึ้นจนยอด sub เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และผลตอบรับของคลิปนี้ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและอาจจะเพราะคลิปนี้แหละที่ทำให้คนรู้จักช่องผมมากขึ้นจนยอด sub เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถึงยังไงมันก็ยังเทียบเท่าไม่ได้กับคลิปนี้ ชอบตรงไหนแบบ ยังไงแบบ สีมันสวย สีแดงจะ feel เหมือนถุงมือเนี่ยนะ อันนี้แล้วก็
โยน
แล้วเขาไอ้นี่นะนะเล็บมาจากไอ้ความแล้วในเรื่องมันเก่งมากนะเพราะว่าเขาเล็บมาจากแบบจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบตามหลักเหมือนข้อมูลคอมพิวเตอร์มันมีได้แค่แบบเลขศูนย์กับเลขหนึ่งใช่ป่ะอันนี้ก็คือมึงเก่งไงเพราะมึงมีเลขสอง
เลขสอง
มันมีเลขสองไงมึงเลยเก่งไง อ่านั้น แล้วเดี๋ยวให้ดูฉากต่อสู้ฉากต่อสู้แม่งแบบเก่งมากอ่ะ
交わした約束忘れないよ。目を閉じ確かめる。押し寄せた闇振り払って進むよ。
MY M Profile มาโฮโชโจ มาโดกะเมจิก้าอนิเมะในตำนานที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของสาวน้อยเวทมนต์ เรียกได้ว่าเป็นเพราะคลิปนี้ที่ทำให้ผมมุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscribe ได้ไปสำเร็จ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นด้านยอดวิว คอมเมนต์ที่มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย และผมเองก็ชอบคลิปนี้มากที่สุดแล้ว เนื่องด้วยการตัดต่อและการเล่าเรื่องที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมาก และก็เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานในการตัดต่อสำหรับรายการ MY M Profile โดยเฉพาะ เพราะก่อนหน้านี้ MY M Profile จะค่อนข้างไม่ต่างอะไรจากคลิปอื่น ที่มีการเอาภาพนิ่งมารวมๆกัน และผมก็จะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งผมรู้สึกว่า MY M Profile มันควรจะมีอะไรที่มากกว่านั้น และการตัดต่อ MY M Profile ใน อี พี ของการรีวิว มาโฮโชโจ มาโดกะเมจิก้าเลยทำให้ผมรู้สึกได้ว่า MY M Profile มันควรจะต้องมีมาตรฐานในการตัดต่อแบบนี้ คือมีคลิป มีวิดีโอ มีภาพ มีข้อมูลต่างๆ และผมเองก็ชอบคลิปนี้มากที่สุดแล้วในเวลานี้ เนื่องด้วยการตัดต่อและการเล่าเรื่องที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก ขนาดผมยังเป็นคนตัดต่อ ผมยังรู้สึกสนุกตอนตัดเลย ไม่แปลกที่คนดูคงจะสนุกและได้ข้อมูลมากมายไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว และก็เรียกได้ว่าต่อจากนี้ผมอยากจะให้มันเป็นธรรมเนียมของรายการ MY M Profile ที่พอช่วงท้ายของรายการ ผมจะเอาเกร็ดน่ารู้มาใส่เอาไว้ตามหัวข้อที่นำเสนอใน MY M Profile อี พี นั้นๆ แต่ใน อี พี นี้ผมมองว่าเกร็ดน่ารู้บางอันก็ น่ารู้บางอันก็รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เออเอาเถอะ ยังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ กับเกร็ดน่ารู้ที่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรของช่อง MYMT Hero รู้หรือไม่ก่อนหน้าจะเป็น MYMT Hero ช่องนี้เคยใช้ชื่อว่า Me and MYMT มาก่อน ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อก็เพราะว่ามันดูจำยากไปหน่อย ส่วนสาเหตุที่เป็นชื่อ MYMT Hero นั้น ก็เป็นเพราะผมสังเกตว่าอาจารย์ตอนม.ปลายของผมมักจะเรียกผมว่า MYMT ผมก็เลยคิดว่า เออ ชื่อนี้มันก็คงจำง่ายกว่าจริงๆนั่นแหละ เลยใช้ชื่อนี้เป็นเบสในการตั้งชื่อ และพยายามมาหาชื่ออื่นที่จะมาเสริม จนมาดูว่าคอนเทนต์ของเรามันเกี่ยวกับฮีโร่ ก็เลยเอามาต่อท้ายเป็น MYMT Hero นั่นเอง ถ้าสังเกตดีๆ ปกคลิปของช่อง MYMT Hero จะมีการแบ่งสีที่อยู่ตรงขอบของปกด้วย โดยสังเกตดีๆ จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีม่วง สีชมพู แต่ผมตั้งใจจะเป็นการจำแนกคอนเทนต์ภายในช่อง เช่น สีแดงคือคอนเทนต์สปอยหนังหรืออนิเมะ สีน้ำเงินหรือสีฟ้าคือการรีวิว สีเขียวคือจัดอันดับ สีม่วงคือ My M Profile ส่วนคอนเทนต์ที่มีกรอบ สอง สีอย่างคลิปรีวิว Kamen Rider Gotchard The Future Daybreak ที่จะมีสีฟ้าและสีชมพูอยู่ในคลิปเดียว ก็คือเป็นคลิปที่มีคอนเทนต์สองรูปแบบในคลิปเดียวก็คือ สีฟ้าคือคลิปรีวิว สีชมพูคือคอนเทนต์ที่เปิดหน้าหรือคอนเทนต์ที่ถูกตัดออกมาจากคอนเทนต์อื่นอีกทีหนึ่ง หรือไม่ก็เป็นคอนเทนต์ไร้สาระอะไรสักอย่างที่ผมอยากจะทำ โดยที่มันจะไม่ได้เกี่ยวกับการรีวิว หรือการจัดอันดับหรือการสปอยหนังหรืออนิเมะแต่อย่างใดเป็นแค่คอนเทนต์สบายๆที่ผมนึกอยากจะทำก็ทำ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าพวกคุณจะรู้จักช่อง MYMT Hero กันมากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ